ปัจจัยที่มีส่วนร่วมส่งเสริมให้ขบวนการชาตินิยมขยายตัวมากขึ้น
1. สงครามญี่ปุ่น-รัสเซีย สงครามญี่ปุ่น-รัสเซียเป็นสงครามครั้งใหญ่ในศตวรรษที่ 20 เนื่องจากลัทธิจักรวรรดิญี่ปุ่นในทางใต้ของแมนจูเรีย คาบสมุทรเหลียวตง และในพื้นที่คาบสมุทรเกาหลี ทะเลเหลืองรัสเซียได้มีการร้องขอทำเรือน้ำอุ่นในมหาสมุทรแปซิฟิก เพื่อใช้งานดันกองทัพเรือและการค้าทางทะเลของรัสเซีย แต่เนื่องจากนครวลาดิวอสต็อกของรัสเซียสามารถทำการได้เฉพาะในฤดูร้อน แต่ในเมืองพอร์ตอาร์เธอร์สามารถทำการได้ตลอดทั้งปี สงครามญี่ปุ่น-รัสเซียครั้งที่หนึ่งก็ยุติลงในปี 1903 รัสเซียไม่สามารถตกลงเจรจาจนได้จบในปี 1904 2. สงครามแปซิฟิกหรือสงครามมหาเอเชียบูรพา เป็นเขตสงครามที่เกิดขึ้นในสงครามโลกครั้งที่สองที่มหาสมุทรแปซิฟิกและเอเชียตะวันออก เริ่มตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคม 1941 เมื่อญี่ปุ่นบุกครองประเทศไทยและโจมตีอาณานิคมของบริติช สิงคโปร์ และฮ่องกง ตลอดจนสหรัฐในหมู่เกาะฮาวาย ฟิลิปปินส์ หมู่เกาะกวมและ สงครามจีน-ญี่ปุ่นครั้งที่สองระหว่างจักรพรรดิญี่ปุ่นและสาธารณรัฐจีน โดยมีความปรปักษ์ย้อนหลังไปวันที่ 19 กันยายน 1931 ญี่ปุ่นเริ่มนโยบายชาตินิยมหรือเอเชียเพื่อชาวเอเชีย
กระบวนการชาตินิยมที่เกิดขึ้นในเอเชียตะวันออก จีน ดร.ซุนยัตเซนได้ก่อตั้งสมาคมกู้ชาติเพื่อช่วยเหลือความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น ปรับปรุงการศึกษา การเกษตร อุตสาหกรรม สวัสดิการความเป็นอยู่ของประชาชน หากจะกล่าวถึงกระบวนการชาตินิยม บทบาทสำคัญในเรื่องการเมืองเท่าใดนักภายใน พ.ศ. 2414 กลุ่มซามูไรและประชาชนได้ทำการเคลื่อนไหวเรียกร้องอำนาจจากโชกุนคืนมาให้จักรพรรดิ อันเนื่องด้วยเวลาจากสภาพสังคม กระบวนการชาตินิยมที่เกิดขึ้นในเอเชียใต้ อินเดียและญี่ปุ่นชนะสงครามรัสเซียในปี พ.ศ. 2448 มีผลทำให้เกิดความตื่นตัวในลัทธิชาตินิยมในอินเดีย ผลของสงครามนั้นทำให้เห็นว่าชาติตะวันออกสามารถชนะชนชาติตะวันตกได้ ชาวอินเดียใช้กระบวนการชาตินิยมเพื่อเป็นเอกราช เพื่อการปกครองตัวตนเอง จนกลายเป็นความวุ่นวายจนถึงขนาดอังกฤษต้องออกกฎหมายควบคุมการจลาจลทั้งหลายในปี พ.ศ. 2451 เยาวชนอินเดียได้เรียนรู้ระบบวัฒนธรรมทางตะวันตก เรียนรู้การปฏิวัติของฝรั่งเศส และการสงครามประกาศอิสรภาพของสหรัฐ คนความคิดของคนรุ่นใหม่ ซึ่งเปิดกว้างต่อแนวคิดก้าวหน้า ซึ่งส่งผลต่อชาวอินเดียในด้านการคำนึงถึงเอกราช และการสร้างชาติของตนให้เจริญรุ่งเรือง เพื่อการปฏิรูปศาสนา วัฒนธรรม และความรับผิดชอบต่อสังคม เช่น สมาคมพราหมณ์สมาชที่มีเป้าหมายเพื่อการฟื้นฟูศาสนาฮินดู สมาคมอารยสมาชที่ตั้งขึ้นมาเพื่อต่อต้านอารยธรรมตะวันตก เป็นต้น
การก่อตั้งพรรคคองเกรสแห่งชาติอินเดีย ที่เป็นองค์กรทางการเมืองที่ต่อสู้เรียกร้องให้ชาวอินเดียเข้าไปมีส่วนร่วมในการปกครองอินเดีย และสุดท้ายก็เรียกร้องเอกราชจากเหตุการณ์ดังกล่าว ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 25 ลัทธิชาตินิยมได้เกิดขึ้นในอินเดียอย่างรวดเร็ว และพร้อมกันนั้น การเรียกร้องเพื่อปกครองตนเองก็ทวียิ่งขึ้น แม้ชาวอังกฤษจะคิดว่าการปกครองของตนได้นำพรอันประเสริฐหลายอย่างของอารยธรรมตะวันตกมาสร้างสรรค์ให้แก่ประเทศอินเดียก็ตาม แต่อินเดียก็ไม่ยอมลงความเห็นด้วย ลัทธิชาตินิยมได้รับการหล่อเลี้ยงให้เจริญเติบโตขึ้นโดยพรรคคองเกรส ซึ่งเป็นพรรคการเมืองชาตินิยมทางศาสนาแล้วส่วนมากเป็นฮินดู ซึ่งต่อมาได้มีอำนาจปกครองอินเดีย อาทิ มหาตมะ คานธี นักชาตินิยมที่นำอินเดียต่อสู้เรียกร้องเอกราชจากชาวอังกฤษด้วยวิธีการสันติที่เรียกว่าอหิงสาจนได้รับเอกราชคืนมา 5. ขบวนการชาตินิยมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เกิดการเคลื่อนไหวต่อต้านการกดขี่ ต้องการให้ประเทศของตนเจริญก้าวหน้า มั่งคั่ง ยิ่งใหญ่ทัดเทียมอารยประเทศ หากประเทศถูกยึดครองก็ไม่สามารถก้าวหน้า มั่งคั่ง และยิ่งใหญ่ได้ จุดมุ่งหมายเพื่อประกาศเอกราชเพื่อปลดเอกราชจากการยึดครองและขบวนการชาตินิยม เสมือนแรงต้านของชาวพื้นเมืองต่อเจ้าอาณานิคมและกบฏ นักมวยในจีนปี 1899 ญี่ปุ่นชนะรัสเซียปี 1905 การปฏิวัติในจีนปี 1911 การต่อสู้ของมหาตมะคานธีในอินเดีย กระตุ้นชาวพื้นเมืองต่อต้านเจ้าอาณานิคมมากขึ้น
ปัจจัยภายใน 1. กระบวนการชาตินิยมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องมือต่อต้านเจ้าอาณานิคมคือ แนวคิดปกปูองค์ศาสนา แนวคิดเสรีนิยมที่รับมาจากยุโรป และสิทธิคอมมิวนิสต์เกิดการป้องกันศาสนา และเกิดการเผยแพร่ศาสนาคริสต์เป็นการบังคับมากกว่าสมัครใจ ชาวพื้นเมืองเกรงว่าศาสนาคริสต์จะมาแทนที่ศาสนาของตน ทำให้ศาสนาจึงกลายเป็นศูนย์ร่วมใจในการต่อต้านเจ้าอาณาจักรนิคม และผู้นำทางศาสนาร่วมต่อต้าน โดยเฉพาะศาสนาพุทธในพม่าและอิสลามในอินโดนีเซียกลายเป็นเครื่องมือรณรงค์ต่อต้านเจ้าอาณานิคม 2. ขบวนการชาตินิยมในเอเชีย ขบวนการชาตินิยมในระยะแรกคือ การที่ชาวฮินดูเป็นส่วนประกอบสำคัญในการคอนเกรสแห่งชาติอินเดีย ทำให้ชาวมุสลิมส่วนมากไม่มีส่วนร่วมด้วย พวกมุสลิมก็จะกลายเป็นชุมชนกลุ่มน้อยที่เป็นฝ่ายเสียเปรียบตลอดไป ชาวมุสลิมจึงได้จัดตั้งสันนิบาตมุสลิมเพื่อปกป้องตนเองจากความระแวงสงสัยดังกล่าวทางผ่านผลจากการดำเนินกลยุทธ์ที่ผิดพลาดของผู้นำชาตินิยมฮินดู อย่างเช่น ติลัก ซึ่งเน้นการฟื้นฟูศาสนาฮินดูเพื่อกระตุ้นความรักชาติของประชาชน ซึ่งกลับทำให้มุสลิมถูกกีดกันออกไป มุสลิมจึงเกิดความหวาดระแวงว่าตนจะต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจของชาวฮินดูในอนาคต
3. กระบวนการชาตินิยมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เกิดความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรม ซึ่งเกิดมาจากชาติตะวันตกที่เข้ามาปกครองได้นำวัฒนธรรมเข้ามาเผยแพร่ เช่น คริสตศาสนา ภาษา การปกครอง ขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนการดำเนินชีวิต เป็นต้น วัฒนธรรมต่างๆ เหล่านี้แตกต่างจากวัฒนธรรมพื้นเมืองโดยสิ้นเชิง คือศาสนาที่ชาวอาณานิคมนับถืออยู่ก่อนได้แก่ศาสนาพุทธและศาสนาอิสลาม ถึงแม้หลักธรรมของทุกศาสนาให้ละเว้นความชั่วและประพฤติในความดีงาม ผู้นับถือศาสนาแต่ละศาสนาก็มีสิ่งเคารพสักการะของตน นอกจากนี้สถาปัตยกรรม ประติมากรรม ศิลปกรรม และพิธีกรรม ก็เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ศาสนา และเป็นที่หวงแหนของชาวพื้นเมือง เมื่อคริสตศาสนาเข้ามา คณะมิชชันนารีได้สอนศาสนาและควบคู่ไปกับวิทยาการด้านต่างๆ เช่น การแพทย์ ภาษา สาธารณสุข ชาวอาณานิคมยอมรับการเรียนรู้ภาษาและวิทยาการต่างๆ 4. กระบวนการนักศึกษาของการเมืองเวียดนาม ขบวนการชาตินิยมของนักศึกษาจนแทบจะเป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งมีจุดกำเนิดตั้งแต่ฝรั่งเศสพัฒนาระบบการศึกษาให้คนท้องถิ่นผลิตข้าราชการอาณานิคม ซึ่งมีจุดกำเนิดตั้งแต่ฝรั่งเศสพัฒนาระบบการศึกษาให้คนท้องถิ่นเพื่อผลิตราชการอาณานิคม เมื่อเข้าสู่ยุคสงครามเย็นในเวียดนาม ได้มีขบวนการนักศึกษาเคลื่อนไหวชัดเจนกว่าเวียดนามเหนือที่พรรคคอมมิวนิสต์รวบรวมกลุ่มเยาวชนเป็นแนวร่วมทำสงครามกับเวียดนามใต้และสหรัฐ การเคลื่อนไหวของขบวนการนักศึกษาจึงปรากฏหลักๆ ที่ไซง่อนและบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงกว่า 20 ปี ตั้งแต่ปี 1954 ถึงปี 1975 แม้ผู้นำเวียดนามใต้จะได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐและผู้มีอำนาจนิยม
5. ขบวนการศาสนาชาตินิยมในเมียนมา ขบวนการต่อต้านกลุ่มโรฮิงญาเรียกกลุ่มโรฮิงญาว่าเบงกาลีมุสลิม เพื่อเน้นย้ำความชั่วร้ายในประเทศเมียนมา มีความคิดว่าชาวมุสลิมในพม่าเป็นคนเลวและรุนแรง เนื่องจากแตกแยกและเกลียดชังระหว่างคนต่างศาสนาที่อยู่ในชาติเดียวกัน ขบวนต่อต้านกลุ่มโรฮิงญาและพระวีราชได้ให้ความว่าคนมุสลิมลักพาตัวผู้หญิงไปข่มขืน คนมุสลิมต้องการปกครองประเทศของเรามากกว่า 90% การเคลื่อนไหวของขบวนการศาสนาชาตินิยมที่นำโดยพระวีราชนำไปสู่ความรุนแรงและความเสียหายอย่างใหญ่หลวงในช่วงปี 2555 ถึง 2556 บ้าน 8,600 หลัง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นของคนมุสลิมใน 6 เมืองของรัฐที่ได้มีการทำลาย มีผู้คนเสียชีวิตมากกว่า 192 คน มัสยิด 32 แห่ง วัดพุทธถูกทำลาย ถูกเผา และคนกว่า 100,000 คนต้องหนีภัยที่เมืองเมทิลา การปะทะ เข่นฆ่าและเผาทำลายทำให้มีคนเสียชีวิตถึง 44 คน 12,000 คนต้องหนีออกจากพื้นที่